ลบ ลบ ดุกดุยดุกดุย ร้อนมาก ร้อนจริงๆนี่เชียงใหม่นะครับ นี่ห้องแมวผม ส้มเขาป่วยอ่ะผมพาไปโรงพยาบาล <coughs> ป่วยเหมือนฉี่เป็นเลือด แมวแกงส้มอ่ะนะที่ตัวสีส้มๆอ่ะน่าจะอยู่โรงพยาบาลสัก2 คืนเดี๋ยวลองดูสวนจูสวนอะไรก่อน บ้านที่ผมอยู่เนี่ยผมเพิ่งมาอยู่ตอนบ้านใหม่นะ ผมเพิ่งมาอยู่ตอนเดือนกุมภาพันธ์วันที่ประมาณ28สิ้นเดือนเลย28กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎานี่ก็6 เดือน หลังจากที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ครับค่อนข้างที่จะมีความสุข มากๆเลยได้มีห้องส่วนตัวให้เด็กๆเนี่ย มันก็แบบ เขาเรียกว่าอะไร มาละมาละนี่มาละมาละมาละนี่ เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเหมือนกับแบบเป็นสัดเป็นส่วนเนาะก็มีพื้นที่ให้เขาวิ่งเล่นอะไรเงี้ย มันดูโอเคกว่ามันดูสะดวกสบายกว่า แล้วก็เวลาเก็บกวาดเช็ดถูอะไรเงี้ยในบ้านก็จะไม่มีกลิ่นผมเอาอุปกรณ์ไว้ข้างนอกหมดเลยนะครับ กระบะกระบะอะไรเงี้ย ในบ้านก็ปล่อยให้วิ่งเล่นได้ตามสบายเลยแต่เวลาจะกินจะอึจะฉี่อะไรอยู่ข้างนอกหมด เหมือนเดิมเจ้าเก่าชอบมานอนใกล้ๆพี่มาลี มาลีครับ มาลี มองอะไรมองนกเหรอลูก ทำไมมองท่านี้ ร้อน คุณผู้ฟังได้ฟังข่าวพระมั่วสีกาไหม บางทีมันก็เกินไปกว่าจะรับได้ไปแล้วในปัจจุบันนะ ผมนับถือศาสนาพุทธ บางคนอาจจะคิดว่าผมนับถือศาสนาอิสลามหรือเปล่าด้วยความที่ผมเป็นคนจังหวัดยะลาด้วยแล้วก็อยู่ในกลุ่มมีเพื่อนอะไรเป็นมุสลิมเป็นอิสลามหมดเราสองศาสนาเนี่ยก็เติบโตมาด้วยกันก็มีการพึ่งพาอาศัยกันแต่ที่ต้องบอกก่อนเพราะว่าผมจะพูดถึงศาสนาพุทธไงเดี๋ยวจะทำให้คุณผู้ฟังเข้าใจผิดว่าศาสนาอื่นมาว่าศาสนาพุทธหรือเปล่าบางทีมันก็เกินไปคุณผู้ฟังดูดิ แต่ละคนโอ้โหแก่แบบงอกเขี้ยวลากดินแล้วเนาะ แล้วผู้หญิงก็อะไรนะสีกาก๊อปอะไรถ่ายคลิปถ่ายภาพถ่ายอะไรไว้หมดเข้าใจว่าต้องการที่จะแบล็กเมลแหละ ผมคิดแบบนั้นนะไม่งั้นก็คงไม่ได้ปล่อย หรือว่าอาจจะไม่ได้สิ่งที่ต้องการหรือเปล่าหรือว่าเงินหมด ไม่รู้รู้แต่ว่าพอมันเป็นข่าวก็โอ้โหมันไปถึงขนาดนี้แล้ว แล้วกูจะนับถือพระไปเพื่ออะไรวะทั้งที่ผู้นำศาสนาเองทำกิริยาแบบนี้ทำพฤติกรรมเงี้ยผมว่ามันจะต้องมีกฎหมายอาญาออกมาบ้างแล้วแหละ การที่ทำผิดวินัยการที่ไปมั่วสีกาอะไรแบบเนี้ย ควรที่จะจับติดคุก อย่างน้อยก็2 ปี 5 ปีอะไรให้มันรู้สึกกันบ้างไม่งั้นมันก็จะเป็นพฤติกรรมเลียนแบบ ใช่ไหมคุณผู้ฟังถ้าพูดกันหยาบๆนะคุณผู้ฟังเงินที่เข้าไปจุนเจือเข้าไปในวัดเนี่ย เงินมาจากไหนคุณผู้ฟัง เงินมาจากสีกาทั้งนั้นเงินมาจากประชาชนทั้งนั้นทำบุญ10 บาทบ้าง20 บาทบ้างบางพระเขาไม่เอานะเห็นไหม ที่ออกข่าวใน TikTok อ่ะ ต้องทำบุญกันเป็นหมื่นคุณผู้ฟังแล้วให้ลองมองแบบนี้คุณผู้ฟัง บางคนตาสีตาสาเนี่ยตังได้เงินมาวันละ 200-300 แต่ต้องเจียดตังเพราะว่าเราศรัทธาในพระพุทธศาสนาต้องเจียดตังมีละไปทำบุญทุกวันเสาร์อาทิตย์ทุกวันพระใหญ่ไปทำบุญครั้งละ120 บาท30 บาท อันนี้เงินจากประชาชนนะ เงินจากฆราวาสนะแล้วไงแล้วยิ่งเห็นพฤติกรรมแบบนี้อีกเงินที่ได้ไปเอาไปทำอะไรอ่ะเอาไปสร้างโบสถ์เอาไปสร้างวิหารเหรอเอาเข้ากระเป๋าเอาไปเลี้ยงสาว เอาไปปั่นสล็อตเอาไปทำอะไรอ่ะ มันทำให้หมดศรัทธาคุณผู้ฟังไม่ใช่ว่าเราศาสนาพุทธแล้วเราอยากจะมากล่าวหาแบบนี้เนาะ บางทีมองอีกอย่างได้คุณผู้ฟัง นะด้วยคำว่ากิเลสผู้ชายก็คือผู้ชายอย่างข้ามคุณผู้ฟัง จะพระจะตำรวจจะหมอเถอะผู้ชายก็คือผู้ชาย ยิ่งมายั่วมาอะไรก็ เสร็จซะเรียบร้อยไปซะ พูดยากว่ะผมก็พูดยากแต่รู้สึกรับไม่ได้ผมจะจำได้ผมเคยบวชถึง2 ครั้งด้วยกันแล้วก็เป็นวัดดังที่ปัตตานี เป็นวัดดังเลยถ้าบอกว่าปัตตานีนี่คือมีวัดเดียวที่ดังๆอยู่ แต่การจำวัดไม่ได้อยู่ที่นั่นครับเป็นจำวัดอีกที่หนึ่ง คนที่เคยบวชเขาก็จะรู้ดีครับว่าอะไรที่อยู่ข้างในบ้าง มันเหมือนกับเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับกันก่อน เนาะเพราะว่าการที่ไปอยู่ตรงนั้นมันไม่มีงานทำถ้าเรามองว่าเขาไม่ได้เงินเลยเอาแค่ บิณฑบาตแล้วก็เอาไปฉันเอาไปกินเนาะแต่เนื่องด้วยมีกิจนิมนต์ไปทำนู่นทำนี่ มันก็ต้องการเงินกันทั้งนั้นแล้วก็มีแข่งแย่งด้วยนะ ก็คือบทสวดอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราจำไม่ได้ เราก็ไม่ได้ไปก็จะไม่ได้กิจนิมนต์เราโฟกัสเรื่องอะไรล่ะเราโฟกัสเรื่องเงินหรือเปล่าล่ะ เราก็ต้องบทสวดนั้นให้ได้ บทสวดอะไรขึ้นบ้านใหม่งานสวดศพอะไรเงี้ยมันเป็นงานทั้งนั้นเลย มันก็ไม่ได้ทำด้วยฟรีนี่ ใช่ไหม ผมตอนที่ผมเข้าไปบวชมันก็มีพระที่ทะเลาะกันก็มีนะเรื่องเงิน เรื่องเงินเรื่องแย่งกันเขาต้องการไปสวดศพเงี้ยต้องการกี่รูป อีกคนนึงไม่ได้ไปอีกคนนึงได้ไปมีการทะเลาะกันเขาบอกว่าเขาชอบสีกาคนหนึ่งตอนนั้นผมก็เป็นพระอยู่เป็นโยมแถวบ้านๆมาใส่บาตรอะไรทุกวันแหละ แล้วก็เป็นลูกสาวของป้าคนหนึ่งที่เขาใส่บาตรเป็นประจำเดินไปทุกวันทุกวันก็มีการยิ้มแย้มอะไรให้แล้วก็เขียนเป็นกระดาษใส่ซองพร้อมสตางค์มา เป็นใส่ซองขาวแล้วก็ใส่ไว้ในบาตรพระรูปนี้ก็เอาเก็บมาที่กุฏิทุกวัน แล้วรู้ไหมครับเขาส่งรูปถ่ายอะไรต่างๆเอามาด้วยนะ ซึ่งเราก็มีการคุยกันอันนี้ก็ต้องยอมรับแบบตรงๆมีการคุยกันเนี่ยพี่ตั้งใจว่าพี่จะบวชเก็บเงินน่ะสัก3 ปี เพื่อที่จะเก็บเงินไปขอผู้หญิงคนเนี้ยแต่งงานก็รักกันชอบกันประเด็นมันบอกว่าเรื่องทางโลกละไม่ได้ แต่โอเคอยู่ในฐานที่ต้องห้าม ต้องห้ามนี่หมายถึงว่าเราอยู่ในผ้าเหลืองคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอถอดผ้าเหลืองก่อน แล้วเราก็ค่อยออกไปข้างนอกจะไปทำอะไรก็ได้ แต่ผมไม่เห็นพฤติกรรมว่าจะเป็นการ ทำอย่างนั้นนะกับสีกา ไม่เคยเห็นก็จะมีแบบเนี้ยทุกวัน ก็พอที่จะได้เมื่อยมือบ้าง ก็อาจจะดูรูปไปก็ อย่างนั้นน่ะนะแต่พระนั้นผมไม่แน่ใจว่าสึกมาหรือยังแต่ผมบวชประมาณสักเดือน แค่นั้นเอง บวชแก้บนแล้วก็สึกออกมาเนี่ยคุณผู้ฟังต้องเข้าใจก่อนแล้วก็ปรับทัศนคติใหม่ ว่าปัจจุบันมันไม่เหมือนเดิมไปแล้วคุณผู้ฟังลองนึกภาพอย่างนี้ดิสมมติถ้าผมคุยกับคนหนึ่ง แล้วในเมื่อเราไม่ได้ถูกใจเขาโอเคมันเป็นการคุยแหละแล้วเราเกิดไม่ใช่เนาะเขาก็เกิดไม่ใช่กับเราแล้วผมไปคุยกับคนที่สองซึ่งเป็น FC คนที่สามคนที่สี่ซึ่งมันก็ต้องหาหรือเปล่าว่าสิ่งที่เราจะแมทกันใช่กันเนี่ย มันเป็นคนไหน อันนี้คือเราคิดเล่นๆคุณผู้ฟังนะ แล้วเวลาคุยอย่างเงี้ยเราจะคุยแบบ ทางวิชาการเหรอคุยเรื่องงานเหรอก็ในเมื่อเราตั้งใจจะจีบกันใช่ไหม มันก็จะมีชวนทะลึ่งอันนั้นนิดอันนี้หน่อย คุณผู้ฟังลองดูดิ มันน่าอับอายขนาดไหนถ้าเกิดเขาแบล็กเมย์เรา คนหนึ่งไม่พอ คนหนึ่งเอาไปโพสต์เฮ้ยอ๋อห้องจอจานคุยกับผู้หญิงคนนี้ แล้วไปคุยกับอีกคนนึงเอาไปโพสต์ตาม Facebook เอาไปประจานหน้า TikTok มันไม่อายกันชิบหายไปวอดอ่ะ ถ้าเขาไม่ได้คิดดีกับเราเขาไม่ได้คิดซื่อกับเราบางคนเขาแบบบางคนฝ่ายผู้หญิงเขาก็เจ็บใจอ่ะใช่ไหมเขาไม่ได้เป็นตัวเลือกอ่ะแล้วเราไปแบบเปิดตัวอีกคนนึงแบบคุยกับอีกคนนึง ใครจั่วหัวมาชิบหายหมดเนี่ยครับผมกำลังจะบอกว่าทุกองค์กร ยิ่งองค์กรใหญ่ๆองค์กรดังๆเนี่ย มีเรื่องเสื่อมเสียได้ยิ่งเป็นพระเนาะจบมีแต่ความชิบหายแน่นอน คลิปวันอาทิตย์เนี่ยมาแล้วนะครับตอนนี้มันติดเหลืองอยู่ผมกำลังแก้ คิดว่าน่าจะทันกันกับวันอาทิตย์ เป็นเรื่องนี้เลยนี่เป็นเรื่องนี้เลย เรื่องราวข้างในค่อนข้างที่จะสยอง เรื่องราวของทาสรัก ใครที่ชอบแบบแนวโหดแนวซาดิสก็ต้องลองฟังดู คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ มีอะไรเรื่องอะไรมาเล่า ก็พยายามจะอัปเดตพูดคุยกัน ถือว่าคั่นเวลาก่อนลงคลิปในแต่ละสัปดาห์สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ ไหนไปไหนแล้วเนี่ยหัวไม่ไหนเนี่ย ไปแล้ว